RADIESSE มันจะเป็นสารเติมเต็มนะครับ เป็นเจลบวกกับแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์หรือเป็นแคลเซียม microsphere ก็เหมือนเป็นแคลเซียมอนุภาคเล็กๆละกัน ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมันจะช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินนะครับ กระตุ้นการสร้างหลอดเลือดในผิวเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ผลเนี่ยอยู่นานเป็นปี The KLINIQUE เนี่ยเอาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเดือนนี้เองนะครับเพิ่ง launch นะครับเข้ามาเป็นที่แรกๆ แต่จริงๆเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็อยู่ในโปรไฟล์ที่ค่อนข้างดี เพราะว่าเมืองนอกเขาใช้มานานกันเป็นหลายปีแล้วนะจะสิบปีแล้ว มันก็ใช้ได้เรื่องของเติมเต็มบวกกับเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน เช่นเติมหลุมสิวอย่างเงี้ยก็เห็นผลดี เพราะว่าถ้าอย่างเป็นบางตัวกระตุ้นคอลลาเจนบางตัวมันจะเหมือนค่อนข้างเป็น fluid เป็นน้ำนั่นหมายความว่าเติมไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มเลยทันที แต่ตัวนี้มันจะมีความเป็นเจลมีความ firm มากกว่า เพราะฉะนั้นมันจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่าหลังทำนะครับ RADIESSE เนี่ยใช้หลักๆเลยคือเรื่องของเสริมการสร้างคอลลาเจนหรือว่าในการเคสที่ไขมันฝ่อนะครับสามารถทำให้คอลลาเจนในชั้นผิวในชั้นไขมันเนี่ยฟูขึ้นเต็มขึ้นหน้าก็จะดูเด็กลงนะหรือบางคนแบบเป็นริ้วรอยเล็กๆจากคอลลาเจนเราหายเนี่ยก็สามารถใช้ RADIESSE เนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ทั่วใบหน้าได้หมดเลย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีเทคนิคในบาง area เช่นบริเวณ area ใต้ตาที่ผิวบอบบางเนี่ยครับอาจจะต้องฉีดด้วยเทคนิคพิเศษนะครับนอกจากนี้บริเวณมือหรือคอก็สามารถใช้ตัวนี้ apply ได้ครับ ต่างกันส่วนประกอบ Sculptra จะเป็น พี แอล เอ เอ่อ RADIESSE ก็จะเป็นแคลเซียมนะกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกันแต่ว่ามันจะจะกระตุ้นคนละกลไกกันละกัน Sculptra มันทำให้เกิดเหมือนการ inflame อักเสบในผิวเล็กๆ แล้วกระตุ้นคอลลาเจนขึ้นมา RADIESSE เนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้ร่างกายเนี่ยเราสร้างคอลลาเจนเส้นเลือดอะไรพวกนี้ขึ้นมาเองด้วยตัวของมัน RADIESSE ก็ประมาณผลลัพธ์ของการกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยก็ประมาณปีครึ่งประมาณนี้นะครับ ที่คนไข้ต้องการเห็นผลเลยอย่างที่บอกว่าเติมแล้วอยากเต็มเลยเนาะใช้หน้าได้เลยไม่ได้แบบอยากรอ สองสาม เดือนอย่างเงี้ยถ้าเติมเป็นฟิลเลอร์อย่างเดียวเงี้ยพอฟิลเลอร์หายหลุมมันก็อาจจะกลับมาได้แต่ RADIESSE มันก็พอช่วงเจลที่มันยุบที่ส่วนผสมในนั้นนะตัวแคลเซียมมันยังกระตุ้นคอลลาเจนต่ออย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าที่ THE KLINIQUE นะครับมีทีมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ให้การรักษาเนี่ยให้ผลลัพธ์เนี่ยที่ออกมาดีที่สุด แล้วก็สามารถใช้ได้ในหลายปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหย่อนคล้อยนะครับรูขุมขนกว้างหลุมสิวนะครับมือคอพวกนี้สามารถ apply ได้หมด แล้วก็สามารถที่จะ combine กับพวกการใช้เครื่องมือยกกระชับต่างๆ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเรายิงเครื่องมือยกกระชับไปแต่คอลลาเจนเราไม่พร้อมสร้างเนี่ยผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ได้ดี แต่ถ้าผสมตัวการสร้างคอลลาเจนไปด้วยเนี่ยผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้นานกว่า